เครื่องจักรตัวนี้ถ้าให้มันเดิน 24 ชั่วโมง และจริง ๆ แล้วอ่ะมันเดินและเกิดมูลค่าเท่ากับกี่ชั่วโมง อ่ะเรามาดูกัน เรามาดูนะ เรามาดู เครื่องจักรตัวนี้ ผมถาม ถ้า 24 ชั่วโมง ถ้าเรามีการทำความสะอาด 12 ชั่วโมง 12 ชั่วโมงนะ 12 ชั่วโมง เราจะทำความสะอาด 1 ชั่วโมง นั่นหมายความว่าจริงๆ ผลิตกี่ชั่วโมง นั่นหมายความว่า 24 ชั่วโมง เราผลิตจริงๆกี่ชั่วโมง 22 ชั่วโมง เอาละ 2ใน 24 ชั่วโมง maintenance จะต้องเข้ามาดูแลเกี่ยวกับอุปกรณ์อื่นอีกครึ่งชั่วโมง 24 ชั่วโมง กะละครึ่งชั่วโมง กะละครึ่งชั่วโมง 2 กะ 24 ชั่วโมงเท่าไหร่1ชั่วโมงใช่ไหมสรุปว่าเครื่องจักรตัวนี้เดินเท่าไหร่ อ่ะเหลือ21แล้วเว้ย เอาใหม่ เครื่องจักรตัวนี้เดิน 24 ชั่วโมง ของไม่เข้าดิ ของไม่เข้าเฉลี่ย วันละกะละครึ่งชั่วโมง สรุปว่า เหลือ 20อ่ะ เครื่องจักรตัวนี้ เวลาบ่ายปุ๊บพนักงานบ่ายปุ๊บวิ่งเข้ามาปั๊บ10 นาทีเว้ยเครื่องจักรยังไม่เดินเลย สองกะเท่าไหร่กี่นาที20 นาทีเหลือเท่าไหร่อ่ะว่ามา19เท่าไหร่19 นาที40 19 ชั่วโมง40แล้วอะไรผลิตไปผลิตมาลด speed เพราะอะไรผลิตออกมาแล้วมีของเสีย คำนวณแล้วกะละ2 ชั่วโมง อีกกี่ชั่วโมง อ่ะว่ามากี่ชั่วโมง เครื่องจักรตัวนี้เดิน24 ชั่วโมงผมถาม เดิน24 ชั่วโมงไหมเอาคุยกันตรงๆเลย ผมบอกให้แท็กซี่ คุณจะวิ่งก็จริงอ่ะแต่คุณไม่มีลูกค้านั่นหมายความว่าไม่มีอะไรไม่มีประโยชน์ใช่ไหม แท็กซี่บอกว่ากูจอดนอนดีกว่า ผมถาม ถ้าแท็กซี่จอดนอน แล้วไม่ยอมนอนที่ใต้ต้นไม้ ต้องติดเครื่องไหม เปิดแอร์ไหม โอเคแท็กซี่ใช้น้ำมันหรือใช้แก๊ส ผมถามจอด ไม่มีมูลค่าทำอะไรก็ไม่ได้แล้วเสียค่าใช้จ่ายไหม มีไหมเครื่องจักรที่หยุดรอของรอคนเคยเปิดเครื่องจักรแล้วอุปกรณ์มันหมุนติ้วติ้วติ้วทั้งวันแล้วของไม่ออกมีไหม ผมถามว่ามีไหม มี